น่ารักไม่ไหว มิ้นท์นวินดา อวดลุคผิวขาวออร่าฉ่ำมงมาก เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่มีความสวยไม่เบา แถมดีกรีผิวพรรณยังขาวออร่า จนชาวเน็ตต่างอิจฉากันสนั่นค่ะ สำหรับนักแสดงสาวมิ้นท์นวินดา วันนี้จะพาไปส่องการแต่งตัวของสาวมิ้นท์ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าแต่ละลุคนั้นกินขาดมากค่ะ เกินต้านทุกลุค ไม่ว่าจะแนวใส น่ารักน่ารัก หรือจะสาวหวาน เรียบร้อย และลุคเซ็กซี่ สาวมิ้นท์ก็เอาอยู่หมัด เพราะด้วยความที่มีโครงหน้าที่สวย แถมยังมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว บวกรูปร่างสัดส่วนหุ่นที่เข้ารูป ผิวขาวออร่าฉ่ำมง จึงทำให้ใส่ชุดอะไรก็เป๊ะปังมากมาก บอกเลยนะคะว่า น่ารักไม่ไหว น่ารักวัวควายตายล้มกันไปเลยทีเดียวจ้า